มะม่วงแอปเปิลค่ะเพื่อนๆกำลังออกช่อ นะคะ ออกเต็มไปหมดเลย แต่มันจะติดสักกี่ลูกเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะมะม่วงแอปเปิล เนี่ยค่ะ ลูกมันโตมากนะคะเพื่อนๆ แต่ช่อนี้ไม่น่า จะโอเค เพราะช่อมันเหมือนจะโดนน้ำค้างมันดำๆ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆชมสวนตอนเช้า โต๊ะทานกาแฟของเรา <laughs> อยู่คนเดียว ก็ เดินเดินเล่นเล่น รดน้ำบ้างอยู่ในสวนสบายใจดี ต้นแอปเปิลก็ใบร่วงหมด ไม่รู้มันเป็นเพราะว่าฤดูกาลใบไม้ผลิใบไม้ร่วงอะไรของมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะปกติมันก็จะ ใบมันก็จะสดชื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ มันเหลือแต่ต้นเนี่ย มันไม่ตายนะคะแต่ว่า เดี๋ยวมันคงจะฟื้นขึ้นมา อันนี้ต้น ท้อนะคะเพื่อนๆต้นท้อนี่ ท้อแท้ นี่ เนี่ยค่ะต้นท้อ สูงเกือบเท่าเราแล้ว มะม่วงพวกนี้เป็นมะม่วงเบาทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนี่ มะม่วงเบาทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเบาภาคใต้เบาปักใต้ที่เขาเรียกกันนั่นแหละค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มออกลูก ออกลูกออก ช่อแล้วนี่ มะม่วงเบา มะม่วงเบานะคะเพื่อนๆลูกน้อยๆแต่ราคาค่อนข้างแพง ที่บ้านนะคะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะราคาแค่ไหน แต่ที่นี่แพงค่ะ เช้าเช้าฤดูแล้ง ไม่ค่อยมีอะไรนะคะในสวนก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็ดู รดน้ำไป เพลิดเพลินอยู่ใน สวนของเรา ตอนนี้มันยิ่ง มีโควิดนะคะเพื่อนๆ ต้อง save ตัวเองดีๆนะคะ การ์ดอย่าตก กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ไปไหนก็สวมแมสนะคะ เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศโดยรอบในสวนนะคะ ตอนเช้า อุ้ย พอมันย้อนแสงก็จะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆในสวนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ พาเพื่อนๆเดิน เดิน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  นี่คือกระท้อน กระท้อน กำลังออกช่อค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ออกช่อเต็มไปหมดเลย มันติดนะคะเพื่อนๆ มันติดทุกปีเลย แล้วมันก็ติดเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ ห่อกันไม่ไหวเลย เนี่ยค่ะ นี่ นี่ มันออกช่อเต็มไปหมดเลยทุกกิ่งทุกก้านเลยอะค่ะเพื่อนๆ มะกรูดต้นน้อยๆ แต่ก็งามนะคะ เพื่อนๆดู ปล่อยแก่ตลอด ไม่มีคนกิน พริกไทยกับกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ พริกไทยมันมาแอบแฝงต้นกล้วยไม้นี่ อันนี้ก็เป็น watercress ปลูกในกระถางมะนาวค่ะ เพื่อนๆดู ดู ดู ดูมะกอก เห็นไหม เห็นไหม มันดกมากนะเพื่อนๆ ดู ดู มันดกมาก สรุปไม่มีคนกินหรอกค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูมันดก มันแทบจะไม่มีใบแล้วอะค่ะเพื่อนๆ มันมีแต่ลูก นี่ มันดกมาก นี่คนกิน ตัวเองก็ไม่ได้กิน ไม่มีเวลาจะกิน ไม่อยากกินด้วย นี่ ดูสิคะมันดกขนาดไหน ปลูกไว้แต่ไม่กิน นี่ก็บ้านหลังน้อยๆของ เจ้าของช่อง เป็นบ้านหลังน้อยๆ รกๆสักหน่อยไหม เนี่ยค่ะ นี่คือต้นมะยงชิดนะคะเพื่อนๆ ต้นมะยงชิด นี่เป็นมัลเบอรี่ สายเชียงใหม่ 60 ค่ะ สายพันธุ์เชียงใหม่ 60 ขโมยกิ่งเข้ามาเหมือนเดิม <laughs> อยากได้ก็เลยเด็ดยอดเข้ามา <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ ไปเจอ สายพันธุ์เนี้ย เป็นสายพันธุ์ที่เราอยากได้มาก แถวบ้านเราไม่มีขายอ่ะ ก็เลย ตัดยอดเข้ามายอดหนึ่ง <laughs> มาปักชำก็ขึ้น ต้นจันผา ต้นจันผานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไป ย้ายสายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ พาเพื่อนๆชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืม กินร้อนช้อนกลางล้างมือสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านกลับเข้าบ้านล้างมือทุกครั้งนะคะ save ตัวเอง save คนอื่น สวัสดีค่ะ